สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับช่องแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นนะครับสำหรับคลิปนี้หน่วยล่างสูตรที่หนึ่งนะครับผมหน่วยล่างสูตรที่หนึ่งเป็นเลขดับนะครับเราใช้สิบล่างหน่วยล่างบวกหนึ่งคงที่นะครับสิบล่างหน่วยล่างบวกหนึ่งคงที่เราใช้ใช้สถิติหนึ่งกรกฎาคมหกสามเป็นตัวตั้งต้นก็จะเป็น แปดสามนะครับผม แปดสามบวกหนึ่งนะครับผม แปดสามบวกหนึ่ง สิบหน่วยบวกหนึ่งคงที่นะครับหนึ่งกรกฎานะครับแปดสามนะครับเป็นสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสองนะครับได้สองเป็นเลขดับออกห้าสามนะครับหลักหน่วยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขสองนะครับ สองดับสองไม่มานะครับผม ส่วนของสิบหกกรกฎานะครับผมก็จะเป็นหนึ่งสิงหามาเลยครับผมห้าแปดเป็นห้าสามเป็นแปดนะครับบวกหนึ่งเป็นเก้านะครับได้เก้าเป็นเลขดับนะครับผมก็ออกเก้าสองหลักหน่วยเป็นเลขสองนะครับเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าดับเก้าไม่มานะครับ นะครับ ก็สิบหกสิงหานะครับผมเก้าสองนะครับผมก็เป็นสิบเอ็ดบวกหนึ่งก็เป็นสิบสองนะครับผมได้สองเป็นเลขดับนะครับก็ออกแปดแปดนะครับหลักหน่วยเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขสองนะครับสองดับสองไม่มานะครับผมหนึ่งกันยานะครับผมแปด แปด สิบหกนะครับบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ดนะครับผมก็ได้เลขเจ็ดเป็นเลขดับนะครับผมออกเก้าแปดล่างนะครับแปดหลักหน่วยนะครับเจ็ด เลขดับเจ็ดดับเจ็ดไม่มานะครับผม หนึ่ง หนึ่งกันยาผ่านไปนะครับสิบหกกันยานะครับผมสิบหกกันยาก็จะเป็นเก้า แปด สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบแปดนะครับผมก็ได้เลขแปดเป็นเลขดับนะครับผมก็ออกห้าเจ็ดล่างนะครับผมหลักหน่วยเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขแปด แปดดับแปดไม่มานะครับหนึ่งตุลานะครับผมห้า เจ็ด สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามนะครับผมได้สามเป็นเลขดับนะครับก็ออกห้าเก้าหลักหน่วยเป็นเลขเก้านะครับผมเลขดับเป็นเลขสาม สามดับสามไม่มานะครับผม เอ่อสิบหกตุลาหกสามนะครับผมห้าเก้านะครับ ห้าเก้าสิบสี่นะครับบวกหนึ่งเป็นสิบห้าได้ห้าเป็นเลขดับนะครับผมก็ออกสามแปดล่างนะครับผมหลักหน่วยเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขห้า ห้าดับห้าไม่มานะครับผม หนึ่งพฤศจิกายนหกสามนะครับสามแปดนะครับสิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสองนะครับผมได้เลขสองเป็นเลขดับออกสี่ศูนย์หลักหน่วยเป็นเลขศูนย์นะครับเลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มานะครับสิบหกพฤศจิกายนหกสามนะครับผมสี่ศูนย์เป็นศูนย์บวกหนึ่งเป็นห้านะครับสี่ศูนย์เป็นศูนย์บวกหนึ่งเป็นห้าให้ห้าเป็นเลขดับออกสี่หกนะครับหลักหน่วยเป็นเลขหกเลขดับเป็นเลขห้า ห้าดับห้าไม่มานะครับ สิบหกธันวาหกสามนะครับสี่หกเป็นสิบนะครับบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งเป็นเลขดับนะครับหนึ่งเลขดับออกแปดสี่ล่างหลักหน่วยเป็นเลขสี่เลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งดับหนึ่งไม่มานะครับ มาดูสิบหกธันวาหกสามนะครับแปด สี่ สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามได้สามเป็นเลขดับนะครับสิบหกธันวาหกสามหน่วยล่างครั้งที่หนึ่งเป็นศูนย์ดับนะครับได้เลขสามนะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม